ลูกค้า Raptor ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ จะขับรถรอบโลกก็ทำได้ สนามที่อยู่ด้านขวาผมตรงนี้เนี่ย ผมเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรก ผมมองสนามเสร็จ ผมคิดว่านี่ไม่ใช่เมืองไทย เหมือนแกรนด์แคนยอนเลยไหมครับ
สถานีแรกคือการสถานีลงเนินชันนะครับ ความชัน สี่สิบ องศานะครับ โดยเราจะเห็นขีดความสามารถของระบบ Hill Descent Control นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมรถให้ลงทางลาดชันที่มีความลาดชันและลื่นสูงมากเนี่ย โดยรักษาเสถียรภาพของตัวรถให้ลงได้อย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนสถานีต่อไปนะครับใช้ Baja Mode นะครับในโหมดขับเคลื่อนสองล้อนะครับเพื่อดูเสถียรภาพของตัวรถนะครับ การทำงานของ Fox Shock นะครับรวมถึง Baja Mode เนี่ยที่จะยอมปลดปล่อยกำลังของเครื่องยนต์มากเป็นพิเศษ รวมถึงให้รถมีอาการลื่นไถลได้เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสนุกในการขับขี่นะครับ ส่วนสถานีถัดไปนะครับจะเป็นเนินสลับครับเนี่ยเราจะให้ผู้ขับขี่ได้ใช้ โฟร์ บาย โฟร์ Low นะครับแล้วก็ได้ทดลองโหมด Diff Lock นะครับเพื่อดูระยะยุบและระยะยืดของช่วงล่างนะครับรวมถึงการกระจายกำลังของระบบ traction control ในล้อหน้า แล้วก็ขีดความสามารถของ Diff Lock ในล้อหลังนะครับ ถัดมานะครับรถจะวิ่งผ่านเนินเอียง เนินเอียงที่เราเตรียมไว้ให้จะเป็น slope ความชันประมาณ ยี่สิบสอง องศานะครับ โดยเราจะได้เห็นฐานล้อที่กว้างของ Raptor เนี่ยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ทำให้คนขับรู้สึกมั่นใจ รถไม่เอียงไม่เสียการทรงตัวครับ ถัดมานะครับรถจะวิ่งข้ามสะพานปูนนะครับ แล้วก็จะมีการวนเพื่อลงบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นการจำลองการใช้งานจริง ในขณะที่เราขับเที่ยวป่าต้องมีการข้ามลำห้วย มีการลงร่องลำธารที่เป็นบ่อโคลนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประสบการณ์ในการขับในบ่อโคลนนะครับ เนินไฮไลท์ก็คือเป็นเนินต่อเนื่อง สี่ เนินด้วยกันนะครับ โหมดนี้เนี่ยจะให้ผู้ขับขี่ได้ทดลองใช้ Rock Mode นะครับ เพื่อดึงศักยภาพของระบบ Traction Control ของรถออกมาใช้ให้เต็มที่ครับ
สุดยอดครับ สุดยอดมากครับ สนุกมากครับ
สนุกมากค่ะ เป็นการขับรถที่ไม่เคยใช้โหมดของฟอร์ดเลยปกติจะขับออโต้ธรรมดา
ไม่เคยรู้มาก่อนว่า Raptor สามารถทำได้ถึงขนาดนี้ครับ
ประทับใจครับชอบสมรรถนะช่วงล่างนะครับ
แข่งสมคำโฆษณาเลยครับ เฮ้ย